สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีกองทุนใน SCB Easy นะครับสำหรับใครที่มีบัญชีธนาคารของ SCB นะครับ แล้วก็ใช้งานตัวแอปพลิเคชัน SCB Easy อยู่นะครับ แล้วอยากจะลงทุนหรือว่าซื้อกองทุนนะครับ ในแอปนี้สามารถที่จะเปิดกองทุนแล้วก็ซื้อกองทุนได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปิดกองทุนกันก่อนเลยนะครับ ผมใช้บัญชีของแฟนผมนะครับ แอบแฟนเอามาเปิดกองทุนนะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนซื้อกองทุนนะครับ สอนวิธีการเปิด บัญชีกองทุนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดใครมีแอปแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่าการลงทุนนะครับ ให้เราคลิกเลยนะครับ การลงทุนคลิกเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่กองทุนรวมนะครับ ตัวอื่นเราจะยังไม่พูดถึงนะครับ ให้คลิกที่กองทุนรวมด้านบนนะครับ เสร็จแล้วให้ ก็ยืนยันรหัสของตัวเองนะครับ ที่เราตั้งไว้นะ เข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเปิดบัญชีกองทุนก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีปุ่มไม่ใช่ตอนนี้ แล้วก็เปิดบัญชีนะครับ ให้เราคลิกคำว่าเปิดบัญชีนะ เปิดบัญชีเสร็จแล้วคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลิกเลือกให้ติ๊กนะครับ ที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เปิดบัญชีลงทุนกับ SCBS นะครับ ก็เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ เขาจะให้ติ๊กก่อนนะครับ ถึงจะกดถัดไปได้นะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ โอเค กดถัดมาก็จะมีเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะครับ เราก็สามารถอ่านดูได้นะครับ ว่าคุณสมบัติเราผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ ในการเปิดบัญชีของเราเขามีข้อมูลส่วนตัวเราอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้กรอกอะไรเยอะนะครับ เสร็จแล้วกดเริ่มต้นครับ ก็จะยืนยันนะครับ ยืนยันตัวตนด้วย เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยวผม หาเลขหลังบัตรของแฟนก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับ พอดีผมแอบแฟนมา เอาโทรศัพท์เข้ามานะครับ เขาอาบน้ำอยู่ เอาโทรศัพท์มา แอบเปิดกองทุนไว้ก่อนนะครับ บัญชีนี้เขาเพิ่ง เปิดมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ เพิ่งเปิดเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ใส่เลขหลังบัตรของตัวเราเองนะครับ ใส่เลขหลังบัตรเข้าไป ส่วนเลขนี้ผมอาจจะเบลอไว้นะครับ ไม่สามารถให้เห็นได้นะ เราก็ใส่เลขหลังบัตรเลย เสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมีตัวข้อมูล ส่วนตัวของเรานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลที่เขาได้จากเราตอนเปิดบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเห็นนะครับ โอเค แล้วก็จะ มีข้อมูล วันที่หมดอายุตรงไหมตรงก็ไม่ต้องแก้ไขอะไร เบอร์โทรศัพท์ตรงไหมตรงอีเมล ตรงนะครับ ข้อมูลพวกนี้ผมอาจจะระหว่างที่ผมอันนี้อาจจะเลื่อนระหว่างที่ผมเลื่อนนะครับ ที่ผมตรวจสอบอยู่ ผมจะเบลอข้อมูลไว้อาจจะมองไม่เห็นกันนะครับ เสร็จแล้วก็ เราเช็คข้อมูลแล้วกดถัดไปครับ กดเข้ามาแล้วก็จะเป็น อาชีพของคุณนะครับ ก็ใส่เรื่องของอาชีพนะครับ เขาก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ อาจจะต้อง ระบุรายได้เพิ่มเติมให้เขาหน่อยนะครับ รายได้นะครับ เดี๋ยว ผมระบุของแฟนไปเลยนะครับ ไม่ได้ถามเขานะครับ ก็ระบุไปเลยนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ต่อมาก็เป็นที่อยู่ของเรานะครับ ตัวนี้ สำหรับการส่งเอกสาร เดี๋ยวนะ ติ๊กที่อยู่เดียวกันกับนามบัตรประชาชนที่อยู่สำหรับส่งเอกสารที่อยู่เดียวกันกับที่ทำงาน ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องส่ง ผมให้ ส่งเอกสารไปที่ทำงานเขาแล้วกันนะครับ ก็สำหรับที่อยู่ที่ทำงานนะครับ โอเค มันต้องเลือกที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะครับ เดี๋ยวเราค่อยยกเลิกทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเลือกไปก่อนนะครับ วันนี้ต้องเลือกนะครับ ถ้าเลือกที่อยู่เสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการใส่สถานภาพ การสมรสของคุณนะครับ ก็ของแฟนโสดนะครับ เป็นแฟนยังไม่แต่งงานนะครับ ถือว่าโสดนะครับ ก็กดโสดนะครับ กดถัดไปครับ โอเคนะครับ ก็เป็นข้อมูลการลงทุนของคุณนะครับ ประเทศแหล่งที่มาของรายได้นะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับ แหล่งที่มาของรายได้ อันนี้ก็เป็นเงินเดือนนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ของเราก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปตามความเป็นจริงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเก็บออม เพื่อสร้างผลกำไร เพื่อการลงทุน เราก็เป็นจะใส่อะไรก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ ก็ใส่ไปเลยสามารถเพื่อการลงทุนนะครับ ก็กดถัดไปครับ ก็จะเป็น ตัวความเสี่ยงนะครับ ตัวนี้นะครับมันมีทุกธนาคารแหละนะครับ ก็คือเรื่องของระดับความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าตัวระดับความเสี่ยงอาจจะต่างกันนะครับ ก็พยายามอ่านรายละเอียดและเงื่อนไขของกองทุนนั้นๆ แล้วก็เงื่อนไขของตัวแอปหรือธนาคารนั้นๆแล้วกันนะครับ ว่ากองทุนมันเป็นยังไงนะครับ ในนี้มี 5 กองทุนนะครับ เอาละทีครับ 5 ความเสี่ยงนะครับ อย่างของตัว K Plus เนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีถึงระดับ9นะความเสี่ยงระดับ9นะครับ ในนี้มีถึงระดับ5ที่เป็นสูงเสี่ยงสูงมากนะครับ โอเคเราก็อยู่ประมาณเสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูงนะผมก็อยู่กลางๆก็คือ3นะครับ ใครจะเลือกตัวไหนก็ ลองดูนะครับความเสี่ยงสูงหมายความว่ามีโอกาสติดลบค่อนข้างเยอะแล้วก็บวกเวลาบวกก็บวกได้เยอะเหมือนกันนะครับถ้าคุณเลือกกองทุนที่มันมีผลกำไรเวลาบวกก็จะบวกเยอะประมาณนี้นะ แต่เวลาคุณเลือกกองทุนที่มันมีโอกาสติดลบนะครับหรืออนาคตมันติดลบเวลามันลงมันจะลงเยอะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าความเสี่ยงสูงหมายความว่าติดลบแน่นอนอย่างนี้ไม่ใช่นะครับความเสี่ยงสูงหมายความว่าเวลา เราเลือกมันขึ้นอยู่กับเราเลือกกองทุนด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับผมกดกลางๆไว้นะครับ ก็เป็น แบบสำรวจนะครับตัวนี้แฟนผมน่าจะเคยกรอกไปแล้วนะครับ หากการลงทุนมันก็จะมี ให้ใส่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ หากการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอนุพันธ์และหุ้นกู้ ประสบความสำเร็จท่านจะได้รับผลตอบแทนอัตราสูงมากแต่หากลงทุนล้มเหลวท่านอาจจะสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมด และอาจจะต้องลงเงินชดเชยเพิ่มบางส่วนท่านยอมรับได้หรือไม่ นะครับอันเนี้ยสำคัญละนะครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราลงทุนแล้วประสบความสำเร็จเราจะได้ผลกำไรที่สูงแต่ถ้าเกิดคุณลงทุนในกองทุนประมาณว่าลงทุนในกองทุนที่มันติดลบแล้วจนเงินทุนสูญหายแถมยังต้องชดเชยเงินบางส่วนนะครับคุณจะยอมรับได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือคุณคลิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยังไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมคลิกได้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นอกเหนือจากความเสี่ยงในการลงทุนแล้วท่าน สามารถลดความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนได้เพียงใดนะครับก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าก่อนจะซื้อก่อนจะอะไรแล้วก็ศึกษาก่อนผมเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับคือเข้าใจเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของไม่ว่าจะติดลบหรือว่า บวกนะครับ คือการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมรับได้แต่ว่าคนที่รับไม่ได้ก็ คลิกไม่ได้ลองดูนะครับเขาก็จะ ให้อาจจะให้เราเนี่ยขยับความเสี่ยงของเราใหม่นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าง ช่วงเลือกความเสี่ยงเนี่ยนะครับคุณก็เลือกไปช่วง1หรือ2เนี่ยครับมันก็จะความเสี่ยงต่ำนะครับ เวลาคุณซื้อกองทุนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะแนะนำให้เป็นกองทุนที่มันมีความเสี่ยงที่เราเลือกนะครับ ดำเนินการต่อครับข้อมูลส่วนบุคคลเสร็จแล้วนะครับต่อมาเป็นข้อมูลการลงทุนนะครับ โอเค ผมกดถัดไปเลยนะครับ ใครอยากอ่านสามารถอ่านได้นะครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นความเสี่ยงมันก็จะติดมันเป็นแบบสำรวจนะครับมันก็จะติดตัวเราไปนะครับก็คือความระดับความเสี่ยงที่เราสามารถยอมรับได้ก็คือระดับ3นะครับปานกลางถึงเสี่ยงนะครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะ แนะนำกองทุนในระดับนี้ให้เราส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับการจัดการส่วนลงทุนที่เหมาะสมนะครับมันก็จะมีแนะนำนะครับแนะนำการจัดส่วนนะครับก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วกดถัดไปครับโอเค ก็จะเป็นตัวบัญชีนะครับก็จะเป็นสำหรับบัญชีกองทุนรวม SCB นะครับ SCB AM นะครับกรุณาเลือกบัญชีสำหรับ การรับและการขายนะครับก็อย่างที่บอกครับในการเปิดบัญชีเนี่ยมันต้องระบุอยู่แล้วว่าคุณจะให้ตัดเงินผ่านเวลาคุณซื้อกองทุนคุณจะให้ตัดเงินผ่านบัญชีไหนบางทีมันมีคุณอาจจะมีหลายบัญชีนะครับอะไรเงี้ยเขาก็จะให้คุณเลือกบัญชีนะครับแล้วก็เวลาขายคืนนะครับหรือเวลาปันผลเนี่ยนะครับเขาจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีไหนของคุณนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบัญชีนี้ของเขาเลยนะครับ ก็จะเลือกเป็นบัญชีตัวออมทรัพย์ของเขานี่แหละนะครับ เสร็จแล้วเพราะว่าเขามีบัญชีเดียวอยู่แล้วนะครับเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ กดถัดไปครับ ใครมีมากกว่าหนึ่งก็เลือกบัญชีที่คุณจะใช้แล้วกันนะครับเลือกบัญชีที่คุณจะใช้ในการรับแล้วก็ขาย นะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับก็ใกล้สำเร็จแล้วกรุณาตรวจสอบข้อมูลของคุณนะก็คือให้เขาให้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลที่เรา ระบุมาทั้งหมดนะครับก็เลื่อนดูนะครับถ้าเกิดตรงแล้วให้เรากด ข้างล่างนะครับเพื่อยืนยันนะครับ ถ้าผมเบลอหน้าจอไว้ต้องขออภัยด้วยนะครับมันบางทีมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของแฟนนะครับอาจจะต้องปิดไว้นะครับ กดถัดไปยืนยันนะครับ ก็ข้าพเจ้าได้อ่านเงื่อนไขนะครับก็ใครอยากอ่านก็อ่านได้เลยนะครับ ผมคิดว่าเงื่อนไขมันน่าจะเหมือนกันหลายๆที่นะครับ โอเคผมก็ติ๊ก ยอมรับนะครับแล้วก็กดยอมรับครับ แล้วก็ยืนยันด้วยเบอร์มือถือนะครับที่เราผูกไว้กับแอปนะครับก็กดยืนยันถัดไปครับ ก็รอให้SMS ส่งมานะครับ เพื่อใส่รหัส อ้าวช้าจังเลย อะไรของเขาเนี่ยรีวิวส่งมาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดส่งมาอีกครั้งมาแล้วใช่ไหมมาแล้วนะครับ598327นะครับ598327นะครับ รหัสไม่ถูกต้อง อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นรหัสตัวแรกที่เราได้นะครับ886939 8869 939 กดไป2ทีดึงมึงเด้งมาพร้อมกัน ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการเปิดบัญชี กองทุนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับไป หน้านะครับอ๋อตอนนี้เขาน่าจะเปิดบัญชีเอาเงินเข้าไป 5,000 นะครับ เราไป ดูหน้าซื้อขายกองทุนกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะครับ ก็กด ตอนนี้แล้วกดไม่ใช่ตอนนี้นะครับ คือพอเราเปิดไปแล้วนะครับ เรากดไม่ใช่ตอนนี้เสร็จแล้วกดยอมรับนะครับ เวลาเข้ามาซื้อขายก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีกองทุนแนะนำนะครับ แล้วก็มีกองทุนต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ เลือกสรรกองทุนโดย CIO นะครับ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารที่คอยแนะนำกองทุนที่มันเด่นนะครับ รวมไปถึง5กองทุนยอดนิยมนะครับ ในเดือนนี้ในเดือนนั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแนะนำกองทุนให้ด้วยนะครับ ใครอยากจะลงทุนกองทุนไหนก็ลองศึกษาดูนะครับ ส่วนกองทุนที่แนะนำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผมทำคลิปถัดไปมา ลงแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมมาสอนแค่วิธีการเปิดบัญชีแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ